นมัสการพระครูถาวรบุญสถิต วันนี้ผมขออนุญาตมาเรียนถามเกี่ยวกับประวัติ หลวงปู่เพียรครับผม ท่านพระครูเล่าประวัติ หลวงพ่อเพียรอดีตเจ้าวาด ไอ้ ได้ไหมครับ
ได้โยม ประวัติหลวงพ่อเพียรก็คือ หลวงพ่อเพียรถือกำเนิดที่บ้านถนนหัก ท่านได้ บรรพชาเป็นสามเณร มาตั้งแต่เป็นสามเณรพอถึงอายุได้ บวชพระได้ท่านก็ได้บวชเป็นพระได้อุปสมบท แล้วก็ได้ไปศึกษาวิชา เกจิอาจารย์หลายๆอาจารย์ แล้วท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหา นั่นก็คือหลวงพ่อเม่า หลวงพ่อสุข เคยอยู่ร่วมกัน เคยไปปฏิบัติร่วมกันไปศึกษาวิชา เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังจนญาติโยมได้มีความเคารพนับถือ แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดัง โดยเฉพาะบ้านถนนหักก็นับถือท่านมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ท่านก็มีเสียงโด่งดัง ไปทั่วแล้วก็มีลูกศิษย์หลายๆ ทิศหลายๆทาง อาตมาเองก็เกิดไม่ทันนะโยม สมัยท่าน อยู่นั้นท่าน ก็ไม่ทราบว่า ยังไงแต่ท่านก็ล่วงตั้งแต่ 2488 อาตมาเองก็เพิ่งมา อยู่ทีหลัง
สถานนี้เป็นสถานที่ก่อสร้างอาคารหลวงพ่อเพียรเพื่อประดิษฐานรูปรอยองค์หลวงพ่อเพียร หน้าตักกว้าง 9 เมตรสูง 13 เมตร ซึ่งเราถือว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุด ในโลกนะครับ ก็ลงมือสร้าง เฉพาะบริเวณที่ฐานที่ตั้งของท่าน ตอนนี้ ใช้งบ 4 ล้านเศษนะครับสำหรับรูปรอยองค์ของท่านนั้น ให้ ห้างหุ้นส่วนจำกัดสินเดชาที่จังหวัดปทุมธานี เป็นผู้สร้าง ในมูลค่า 17 ล้านบาทนะครับ ตอนนี้ได้ ส่งมอบมาแล้ว 3 ชิ้น ที่ทางหจก.ศิลป์เดชาน่ะส่งมอบมาแล้ว 3 ชิ้น เป็นส่วนเศียรแล้วก็ ส่วนกระหม่อมแล้วก็ส่วนตรงคางนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ 22 ชิ้นนะครับ ตอนนี้ส่งมอบมาแล้ว 3 ชิ้น ครับ
เป็นโลหะหรือเป็นอะไรครับ
ทำด้วยทองเหลืองครับทำด้วยทองเหลือง
จะมาประกอบกัน
ครับมาประกอบกัน ก็เพื่อ ไปประดิษฐานที่อาคารนู้นนะครับอาคารนู้น ที่จะประฐาน หลวงปู่เพียรนะครับท่านเสร็จไปอย่างนี้ท่านที่ประดิษฐานตรงนี้นะครับ
อาคารจะเป็นรูปแบบทรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ตรงนี้นะครับเป็นแบบอันนี้เป็นรากฐานเป็นรูปแบบรากฐาน พอเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ก็แนะนำนะครับ ว่าโบสถ์นี้คือสร้างยุคไหนอะไรกันยังไงครับ
นี่เป็นพระอุโบสถหลังเก่าสมัยหลวง ปู่เพียร ยังดำรงเป็น ตำแหน่งเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดถนนหักนะท่านสร้างมาแล้วก็ได้มีการบูรณะซ่อมแซมมาหลายครั้งแต่ก็ยังคงสภาพเดิมไว้ไม่เปลี่ยนแปลงเพียง ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ นี่เป็นเกวียน ของหลวงปู่เพียรนะครับสมัย ที่ท่านยังเป็นเจ้าอาวาสที่วัดหักเพราะสมัยก่อนนั้นไม่มีรถการเดินทางใช้เกวียนเป็นหลักนะครับต้อง ใช้ เกวียนไปขึ้นรถไฟที่อำเภอลำปลายมาศซึ่งห่างไปประมาณ40 กว่ากิโลก็ใช้เกวียนเนี่ยเดินทางเข้ากรุงเทพ
มีการบูรณะบ้างไหมครับเกวียน
ก็บูรณะบ้างบางส่วนแต่คงสภาพเดิมไว้ ซึ่งพุทธศาสนิกชนที่มาลอดเกวียนแล้วก็เชื่อว่าโชคดีในสิ่งที่อธิษฐานทุกคนไปนะครับงั้น จึงมีผู้มาลอดเกวียนของท่านไม่ขาดสายนะครับ
ช่วยแนะนำ พระพุทธรูปอยู่บนแท่นนี้หน่อยครับ
องค์นี้ ชาวบ้านเรียกว่าองค์ดำมีความเชื่อตามตำนานเล่า สืบต่อกันมาว่าครั้งหนึ่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านเสด็จไปตีเมืองละแวกได้ผ่านมาแถว อำเภอนางรองนี้ท่านได้สร้างเอาไว้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อที่เล่าลือกันมา แต่ไม่มีหลักฐานที่เป็นประวัติศาสตร์ที่จะยืนยันได้ แต่ว่าเราก็มีความเชื่อว่าเป็นพุทธรูปที่พระสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านได้สร้างไว้ก่อนไปตีเมืองละแวกได้รับชัยชนะกลับมานะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ด ที่เล่าลือกันมาจนกระทั่งทุกวันนี้ครับเราสืบต่อกันมา
เรือลำนี้มีความเป็นมาอย่างไงครับ
คือเรื่องนี้ คือว่าแม่ยานางสบายทิพย์ ท่านปลัดโอฬารเปี่ยมรัตนจำรูญ ท่านได้ไปปรับปรุงพื้นที่ในสวนของท่าน ที่เป็นคลอง น้ำถ้าขุดไปก็เจอก็มีความเชื่อว่ามีอายุประมาณ 500 ปี ก็เลยท่านเลยมาประดิษฐานไว้ที่นี่ เพื่อให้ประชาชน พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้บูชานะครับ